เดี๋ยวก็โดนคนนั้นคนนี้ไม่ต้องไปทำ เอ้ยเซ็งบักอากันเว้ย เจ๊ง เชงอากัน เซ็งกัน เซ็งคนขี้ดื้อ มันขี้ดื้อก็เซ็งมัน นั่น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  ไปเล่นอะไรสกปรกแวะ ว้ายอย่าไปดม เนี่ยเนี่ย เอาไปดมมือทำไม เออ แล้วไปดมมือทำไมอย่าไปดมมือ อย่าไปดมมือนะ โอ้ยเปลี่ยนนิสัยนู่นเลย บ่เฮ็ดหยังก็ให้